ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม Reporter ทุกท่านนะคะก็ในวันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะคุณผู้ชมก็ในวันนี้ถือเป็นวันครบรอบ 49 ปี 6 ตุลานะคะคุณผู้ชมซึ่งในวันนี้ทางด้านของแกนนำพรรคประชาชนนะคะทั้ง นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนค่ะแล้วก็ ทีมสสพรรคประชาชนนะคะก็มาเข้าร่วมงานรำลึกในวันนี้ด้วยค่ะ
ขอขอบคุณขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ
ซึ่งในขณะที่คุณ ผู้ชมเห็นนะคะก็จะเป็นการ
และขอขอบพระคุณศาสตราจารย์ดร.สุภสวัสดิ์ชัชวาล
ยืนรำลึกนะคะ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นอย่างสูงครับ
แด่ผู้ วีรชน ที่ได้ต่อสู้
และในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญ
กับ วัน 6 ตุลานี้นะคะคุณผู้ชม
คุณอรวรรณนารากุล จากชมรมโลงรวมใจ เป็นผู้ขานรายนามผู้วายชนม์ในเหตุการณ์ 6 ตุลา ขอเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่านผู้มีเกียรติ และมิตรสหายทุกท่าน ในนามของกลุ่มเพื่อนจารุพงษ์ทองสิงห์ ขอขอบคุณคณะทำงาน รวบรวมข้อมูลผู้เสียชีวิต ในเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 ในนามของกลุ่มเพื่อนจารุพงษ์ทองสิงห์ ขอขอบคุณคณะทำงานรวบรวม ข้อมูลผู้เสียชีวิต ในเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 ภารกิจการรวบรวมข้อเท็จจริงนี้ เป็นภารกิจที่ท้าทายและซับซ้อน เนื่องจากเป็นการดำเนินภารกิจ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไปแล้วถึง 20 ปี ข้อมูลที่สืบค้นและ พิสูจน์แล้ว พบผู้เสียชีวิตจำนวน 40 ราย ดังมีรายชื่อเรียงตามลำดับอักษรไทย ดังนี้ 1. กมลแก้วไกรไทย 2. จารุพงษ์ทองสิงห์ 3. ชัยพร อมรโรจนาวงศ์ 4. ดนัยศักดิ์เอี่ยมคง 5. นวรัตน์สิริรังสี 6. บุญนาคสมัครสมาน 7. ปรีชาแซ่เหียหรือเอีย 8. พงพันธ์ เพรามัทุรส 9. ไพบูลย์เลาหะจิรพันธ์ 10. ธรณีจุลธริน 11. ภูมิศักดิ์ศิระสุภฤกษ์ชัย 12. มนัสเสียนสิงห์ 13. มนูวิทยาพร 14. ยุทธนาบูรศิริรักษ์ 15. วิมลวรรณรุ่งทองใบสุรี 16. วสันต์บุญรักษ์ 17. วัชรีเพชรสุน 18. วิชิตชัยอมรกุล 19. วิสุทธิ์พงพาณิชย์ 20. วีรพลโอภาสวิไล 21. สิริพงษ์มันตะเสถียร 22. สงวนพันธ์สุนเสง 23. สมชายปิยสกุลศักดิ์ 24. สัมพันธ์เจริญสุข 25. สุพจน์พันกาลสินธุ์ 26. สุพลพานหรือบุญทพาน 27. สุวิทย์ทองประหลาด 28. สุรสิทธิ์สุภาภา 29. อนุวัฒน์อ่างแก้ว 30. อภิสิทธิ์ไทยนิยม 38. อรุณีขำบุญเกิด 32. อัจฉริยะศรีสว่าง 33. อับดุลรอยเฮงสาตา 34 35 36 ชายไทยไม่ทราบชื่อ 37 38 39 และ 40 ศพถูกเผา ไม่ทราบชื่อ ขอคารวะดวงวิญญาณบริสุทธิ์ ทั้ง 40 ดวง ไว้ณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณอรวรรณ นารากุล จากชมรมโดมรวมใจเป็นอย่างสูงค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณครับ ในลำดับต่อไปจะเป็นพิธีวางพวงมาลาและช่อดอกไม้ณประติมานุสรณ์ 6 ตุลาคม 2519 โดยจะขออนุญาตอ่านรายชื่อตามลำดับ
ค่ะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นลำดับการ
และขอให้ตัวแทนได้วางพวงมาลาและช่อดอกไม้
วางพวงมาลานะคะคุณผู้ชมเพื่อรำลึกนะคะ
ที่บริเวณหน้าประติมากรรมแห่งนี้ครับ
ในเหตุการณ์ 6 ตุลานะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันได้เลยค่ะ
ลำดับที่ 1 พวงหรีดจากนายกรัฐมนตรี โดยวันนี้คุณสรวิทย์ ธานีโต ที่ปรึกษาของนักรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้วางพวงหรีดแทนขอเรียนเชิญครับ
ค่ะนี่ก็เป็นพวงหรีดจาก ท่านนายกรัฐมนตรีชาญวีรกูลนะคะคุณผู้ชมนายอนุทินนะคะก็ได้มีการ ส่งพวงหรีดมานะคะ
พวงหรีดลำดับ 303 จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยศาสตราจารย์ดร.สุภสวัสดิ์ ชัชวาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่ 4 จากคุณจาตุรงค์ฉายแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ลำดับที่ 5 จากคุณสุธรรมแสงประทุม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ลำดับที่ 6 จากอาจารย์ธิดาหมอเหวงขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ลำดับที่ 7 จากคณะประชาชนทวงความยุติธรรม 2553 ขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ลำดับที่ 8 จากมูลนิธิวีรชนประชาธิปไตย 2535 ขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ลำดับที่ 9 จากใหม่เรืองศรีออคิดขอเรียนเชิญครับ หมายเลข 10 คุณฉลาดขาวช่วง รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 ขอเรียนเชิญครับ ถัดมานะครับลำดับที่ 23 จากพรรคเพื่อไทยขอเรียนเชิญครับ
ลำดับที่ 11 พวงหรีดจากสโมสร 19 อีสานใต้ โดยคุณวันจิรา กาญจนสูง ขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับที่ 11 ขออภัยค่ะ ลำดับที่ 12 พวงหรีดจากกลุ่มอิสระล้อการเมือง โดยคุณทันชนก สุวรรณจินดา ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
ลำดับที่ 13 ขออภัยค่ะ ลำดับที่ 12 พวงหรีดจากกลุ่มอิสระล้อการเมือง โดยคุณไทยชนกสุวรรณจินดา ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
ลำดับที่ 13 พวงหรีดจากสภานักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล โดยคุณอดิศร เสริมหิรัญสกุล ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
ลำดับที่ 14 พวงหรีดจากองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยคุณอภิชยาวุฒยากุล นายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
ลำดับที่ 15 สมาพันธ์องค์การและสโมสรนิสิตนักศึกษาฝ่ายบริหาร โดยคุณอภิชยาวุฒยากุล นายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
ลำดับ